ก็ วงจรที่แจกไปนะที่แจกไปว่าที่ทำให้แผงรถกระป๋องแผง1:10อะไรก็ตามมาที่มันขับมอเตอร์ทั่วไปนะรถจีนรถตาเพชรอะไรพวกเนี้ย ก็จะแปลงให้กลายเป็น2มอเตอร์นะแบบซ้ายขวาอย่างเงี้ย พวกเครื่องบินพวกเรือมันจะใช้กันอะ หรือพวกบิ๊กฟูดก็มีนะบางคันบางแบบ อันนี้เป็นแบบเดินหน้าอย่างเดียวนะแล้วพอเลี้ยวมันก็จะดับ อันนี้วงจรที่แจกนะครับที่ทำเสร็จแล้วนี่ แล้วก็ต่อนี่ต่อที่ IC โดยตรงอันนี้เป็นแผง TNT นะต่อที่ IC โดยตรงไม่ต้องไปต่อไอ้ตรงจุด B จุด F นะครับเพราะว่ามันมีสัญญาณรั่วไหล มีสัญญาณรั่วไหลปุ๊บมันจะทำงานเองก็เลยมาต่อที่ขา IC ตรงๆ ก็จะมีสายอันนี้เป็นสายเดินหน้า2สายนี้จะเป็นซ้ายขวา แล้วก็อันนี้เป็นชุด IC Regulate เหลือ5โวลต์ เอาไปเลี้ยงนี่นะส่วนตัวนี้จ่ายอะแดปเตอร์เข้ามานะผมไม่มีแบต มันจะไฟจะอ่อนๆหน่อย เดี๋ยวทำให้ดูนะ โอ้เสาออกไม่ได้ด้วย นะครับเดินหน้านะ เดินหน้า2ตัวทำงานพร้อมกันนะ เลี้ยว ด้านเดียว เลี้ยวด้านเดียว นี่นะฮะ กดพร้อมกันก็ได้สมมติว่ากดเดินหน้าอย่างนี้เลี้ยวดับ ดับ อย่างนี้ อันนี้เรียกกดแบบผสมหรือว่าเลี้ยวอย่างนี้ก็ได้ เนี่ยวงจรที่แจกไปอะครับผมให้หมดอะครับใครอยากทำทำไปผมขี้เกียจ นะผมขี้เกียจทำเรื่องผมขี้เกียจนี่ทำมานานมากเลยนะอันนี้เห็นอย่างเงี้ยทำนานนะ วงจรออกแบบเองครับมัน ทำได้หมดแหละ ถ้าสั่งก็ทำอะครับถ้าไม่สั่งก็ไม่ทำครับง่ายๆว่า ไม่รู้ดิ คือบางคนถามว่าเอ๊ะอาจารย์มีขายไหมตัวนี้นี่ ไม่มีขายครับเพราะว่าใครสั่งก็ถึงทำ เพราะว่าถ้าเกิดทำไว้ไม่มีใครเอาก็เลยไม่อยากจะทำฮะง่ายมากๆเลยเพราะว่าวงจรก็แจกไปแล้ว ใครทำเป็นก็ลองทำดูฮะถ้าเกิดใครทำไม่เป็นก็มาถามผมแล้วกัน นะ เพราะว่า ผมไม่อยากทำเก็บนะครับทำเก็บมันเป็นสนิมเป็นอะไรพวกนี้ผมแล้วก็อย่างหนึ่งบางคนต้องการแผงเล็กบางคนต้องการแผงใหญ่ มัน เอาใจลูกค้าเราเอาใจลูกค้าไม่ถูกครับบางคนบอกต้องการเล็กๆต้องการบางคนต้องการเบาๆเอาเป็นชิปเอาเป็นอะไรได้หมดแหละถ้าจะทำอ่ะมีตังค์อะฮะ มีตังค์สั่งผมมาเหอะทำได้หมดแหละแต่ถ้าเกิดผมทำมาแล้วแล้วมันไม่มีใครเอาเนี่ยผมก็ไม่อยากจะทำ เพราะทำไปแล้วมันก็กองไว้แหม่อย่างเงี้ย เยอะนะไม่ใช่ว่าไม่เยอะผมทำกองแหม่เต็มเลย แบบคนสั่งแล้วไม่มาเอาเงี้ยมีฮะมีฮะใจดีฮะไม่ต้องโอนด้วยทำก่อนผลท้ายแม่งก็ไม่ยอมมาเอาก็มีฮะ